สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู ไก่ทอดคาราอะเกะ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมชามผสม จากนั้นเราก็จะใช้แป้งสำหรับทำไก่ทอดคาราอะเกะนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เราก็เทใส่ลงในชามผสมค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำเย็นจัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม เทลงไปแล้วก็คนแป้งคาราอะเกะกับน้ำนะคะ ให้ละลายเข้ากันจนเนียนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เป็นเนื้อสะโพกไก่ค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมแป้งและเนื้อไก่ให้เข้ากันนะคะ แป้งสำหรับทำไก่ทอดคาราอะเกะนี้ปรุงรสสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มค่ะ พอคนผสมเข้ากันดีเราก็นำไก่ไปแช่ตู้เย็น สิบห้า นาที หลังจาก สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชให้พอท่วมค่ะ ใช้ไฟปานกลาง รอจนกระทั่งน้ำมันร้อนจัด พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่ไก่ลงไปทอดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันใช้เวลาในการทอดไก่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีค่ะ เนื้อไก่ก็จะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ถ้าทอดนานเกินไปเนื้อไก่ข้างในก็จะแห้งกระด้างค่ะ หลังจากนั้นเราก็สะเด็ดน้ำมันเอาไก่ขึ้นค่ะ แล้วก็นำไปจัดใส่จาน เสิร์ฟคู่กับซอสพริกซอสมะเขือเทศ หรือจะเป็นน้ำจิ้มไก่แบบนี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไก่คาราอะเกะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ